ครับ สวัสดีครับ
ดัง
พบกับพวกเราสามทหารเสือ Fishing Thailand ครับก็วันนี้ มาอยู่ ที่บ่อ ค่ายอดิศรนะของทหารบก ก็ตามล่าหายี่สก จะเป็นไง
นั่งเลย
มาลุ้นมาเชียร์กันด้วยครับ
แล้วขาดไม่ได้เหมือนใครเหมือนเดิม
ตามระเบิดสุดสองคนชอบเยอะ
นี่แล้วลงฝั่งไหนวันนี้ แล้วลงฝั่งนู้น
น่าจะไปฝั่งโน้น
นี่เจออีกแล้ว
ไปที่เดิมเลย
อ่ะโอเค มาแล้วหนึ่งนะ
ประเด็นได้แล้วเช้านี้ประเด็นแล้วเราตายแล้ววันนี้
พ่ออ่ะ
ของดีเลย
วันนี้มากันสองคน ใครแล้วพ่อมา ได้ไป3 ตัวเดี๋ยวมาดูผมว่าจะได้กี่ตัว แท็กมือกัน เดี๋ยว
นี่ครับ
ลอยเหมือนปลานิลเลย
ฮะ อะไรนะ
ยี่สกยี่สกยี่สก
นะ สกสกสก ยังเป็นเบ็ดเล็ก
ครับยี่สกตัวแรกของเราของวัน ถึงค่ายดีสอนแล้วผม สายลุ้นกันต่อ
ครับวันนี้ก็ดีใจนะครับ เราเจอสามทหารเสือนะครับ
ครับ
นี่ฝากช่องร้านด้วยครับ
โกฟิชชิ่ง
ก็ยังไงขอฝากช่อง Go Fishing Thailand ไว้ด้วยนะครับ ครับผม
ลุ้นต่อครับ แวดไปเลย
ไล่
ครับมาแล้วครับตัวที่สองของเรา สามทหารเสือ Fishing Thailand ครับ ค่ายอดิศรเด็ด ไปลุ้นตัวต่อไปกันครับไป
ไม่พันเปล่า
วางเข้าอีกแล้ว
ไหนวะ
กล้องหลุดมือ
ของเรา คันนี้พี่ผ่านไม่ไปแล้ว เรียนจาน
นี่ครับ ตัวที่3ของเรามาแล้ว กับรถถัง ค่ายอดิศร เหยื่อที่ใช้ลำระเบิดสุดสองโคชอบเยอะครับตัวที่3มีเวลาอีก2ชั่วโมง ไปลุ้นกันต่อยอดรวมจะได้เท่าไหร่ จะชนะปู่ไหม <laughs> ไปครับ
นี่เป็นไง
บริการถึงที่ มีแอปเซเว่นไว้ไม่อดตาย
มาตกปลาค่ายสอนหิวเมื่อไหร่นึกถึงแล้วครับ
แอปเซเว่น
ครับ ไม้สุดท้ายจะหมดเวลาแล้ว ตามหาอีกตัวเดียวก็ได้ มันชนะเขาแล้วอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ แค่ตัวเดียว ตามทันไหม ลุ้นกันต่อครับ มา2,000แย่ โอ้งานเข้าเลย
เฮ้ยมันเจ็บเลย ไอ้ไม่มีช้อน เนี่ยปากของปากพี่อยู่ ครับขอหยิบช้อนหน่อยครับ
ทำได้เว้ย ทำไม่ได้ ตัวสุดท้ายมาสุดท้าย
ตัวใหญ่นะพี่เว้ย ใหญ่นะเนี่ย เขาใหญ่นะพี่เว้ย ใหญ่ตัวเนี้ย
นี่ครับ สำเร็จ ไม้สุดท้าย ก่อนกลับ เอาจนได้ รถถังค่ายอดิศร เหยื่อลำระเบิด12คนชอบเยอะ แต่มานี่ใส่ ไผ่เขียวไปด้วย ไปครับสามทหารเสือ Fishing Thailand ครับ
อยากดูมันก็ดูช่องผมได้ครับ
เมตาก้อเบอร์8
ใน YouTube ครับทำ YouTube
เหรอ
ครับ
ของอะไรอ่ะ
สามทหารเสือ Fishing Thailand ครับ
สามทหารเสือครับ
เหรอสามทหารเสือ Fishing เหรอ
ครับ search ใน
ขอบคุณครับ
YouTube ขึ้นเลยครับ
ผมเคยตกตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วไม่ได้ทำอีกเลย
อืม
สมัยแบบเด็กๆตามท้องนา
ครับครับ
เอายัง
เบอร์ 8
เฮ้ย
พอยังมึง
พร้อมแล้ว
ครับก็จบลงไปกับพวกเราสามทหารเสือครับแต่วันนี้มาสองเสือ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมไม่ได้มาคราวนี้เลยต้องมา ล้างตา เอาให้ชนะเขาให้ได้ และก็สำเร็จไม้สุดท้ายอย่างที่เห็นไป วันนี้เบสลั่นๆ ก็เหยื่อที่เราใช้ก็ดาวระเบิดครับกับสุดสองแล้วก็ผมใส่ไผ่เขียวไปด้วยหน่อยหนึ่งบอลนี้เห็นเขาว่าสายข่าว
เยอะ เขียวหน่อยนึงเพราะว่า
ว่าใช่ไหม
เป็นกินไผ่เขียวกิน
กินไผ่เขียว
ไผ่เขียวครับบ่อนี้
ผมเลยต้องใส่ไผ่เขียวเพิ่มไป ก็ผลงานรวมๆครับ
กดเท่าไหร่พี่
กด4
สี่
ได้4
ได้สี่ครับสอง
อีก2ตัวนั่นเฉลย
น้าอะไร
นะลงไว้ให้
เจ้ามิตรภาพเหมือนเดิมครับมิตรภาพ
นะลงมาไว้ให้อีก2ตัว
ก็เขาบอกว่าเอาให้พ่อทำปลาส้มฝากติดตามด้วยครับปลาส้มตาตั้ม ติดตามได้
แต่หน้ามาครับแต่
ก็ มาแล้วก็
เห็นว่า จะปิดแล้วนะบ่อนี้
ใช่
ไปเป็นไปบ่อข้างหลังนู้นแทนเป็น300
ปิดแล้ว 300 เบาได้
ก็ลองติดตามดูข่าวเอาดูครับ ไป
ก็ฝากเหมือนกันครับเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยครับสามทหารเสือ Fishing Thailand เร็วๆนี้เราจะไปไหนพี่
เขื่อนเถอะไปกลับไปเขื่อนเถอะ
คิดถึงแล้วนะ
ตั้งเขื่อนแล้วนะ
พี่ลืมอะไรเปล่านี่
อ๋อหมูปลานิน
โอ้โห
โอ้
นี่ นี่ครับนี่อย่าลืมไป ในรถถังก็มีนะครับ
นี่
คิดว่าหนึ่งในตองอูก็ได้นะ
ในดงรถถัง
โอ้โหนี่สายนี้ไม่ธรรมดานะ
รถถังค่ายสีสอน
นั่นนะครับ
สุดจริง ไป เก็บของกลับบ้าน
เนี่ยรูปเหรอ
ตั้งได้เหรอ
ใช่